ก็ในส่วนตัวก็ดีใจครับ ที่ทำประตูได้4ลูกก็ต้องชมเพื่อนๆนะครับแบบ ช่วยกันเล่นจ่ายบอลให้ผมยิงได้ก็ดีใจครับ
ตั้งเป้าว่าจะเป็นดาวซัลโวไหม
ก็ไม่ตั้งเป้านะครับก็จะพยายาม ยิงให้ได้ทุกแมตช์ครับก็จะพยายามยิงให้ได้
ในใจมีไว้ไหมครับว่าในนี้จะกี่ลูก
ไม่ได้คิดไว้ครับก็จะทำให้ดี
พอใจไหมที่กลับมาจากการบาดเจ็บแล้วซัลโวได้
ก็พอใจครับแมตช์แรกอย่างเป็นทางการครับก็ยิงได้4ลูกก็ ดีใจเพราะว่าเจ็บตั้งแต่เกมไปก็ไม่ได้เล่นทีมชาตินี่เป็นรายการแรกที่กลับมาเล่นทีมชาติก็ดีใจ
สี่ลูกในวันนี้มอบให้ใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ขอมอบให้คนไทยทั้งประเทศครับให้มีความสุขกัน
เป็นไงกับขาเปิดให้เพื่อน
ก็ดีใจครับดีใจที่ ทำผลงานได้ดี เก็บ3แต้มแรกก็เหมือนกับว่ามีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่า เราประตูที่ทำได้ก็ จริงๆก็อยากโฟกัสผลงานของทีมเป็นหลัก โดยส่วนตัวที่ทำได้3ลูกก็เป็นสถิติของตัวเองก็ถือว่าก็ดีใจ
ในเรื่องเกมรับต้องปรับปรุงมันมีจังหวะหวาดเสียวเกือบโดนหลายลูก
ก็ เหมือนวันนี้เรา ห่วงที่จะลึกขึ้นมากเกินไปเพราะว่าทีมคุณภาพเรา เหมือนว่าเรา คุณภาพเหนือกว่านิดหน่อยก็บางทีก็ลืมเกมรับไปแต่ว่ามันก็อาจจะเป็น จุดที่จะต้องปรับปรุงในเกมหน้าก็ดีแล้วที่ถือว่าวันนี้เราได้เห็นจุดบกพร่องของเราก็เอาไปปรับปรุงในเกมต่อไป
ซ้อมเปิดหนักขนาดไหนพูดลูกเตะมุม
ก็ซ้อมตามโปรแกรมของโค้ชนะครับเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้เปิดดีอะไรมากเพราะว่าเหมือนกับมันเพื่อนร่วมทีมขยับไปที่ดีพื้นที่ที่ดีอะไรก็ถือว่า ไม่ใช่ผมเปิดแน่หรอกเพื่อนวิ่งน้ำมุมดี
ประตูแรกประเดิมเลยวันนี้เป็นไง
ครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่แบบว่าวันนี้เราได้เร็วด้วยแล้วแบบว่ามันก็ทำให้เราแบบเล่นง่าย แต่ส่วนตัวผมฟอร์มวันนี้ผมแบบยังไม่พอใจเพราะแบบ เพราะว่าครึ่งแรกโดนเจาะ2ลูกเลยแบบเพราะว่าเติมเกมรุกเพลินไปนิดนึงตำแหน่งก็ ผมก็ต้องขอโทษแฟนบอลครับแต่ว่า เกมต่อไปก็ถ้าได้รับโอกาสก็จะทำให้ดีที่สุด
สมาธิหลุดหรือว่าความฟิตยังไงครับต้นปัญหาตรงนั้น
ตอนวอร์มแล้วแบบว่าอากาศมันแบบร้อนอะไรเงี้ยครับเหมือนว่าผมก็แบบแน่นๆอะไรเงี้ยแล้วแบบ แต่ว่ามันก็แบบคือคนเรามันก็แบบทุกคนก็เล่นในอากาศร้อนอยู่แล้วก็โทษอากาศไม่ได้แต่ ผมโทษตัวเองดีกว่าว่าแบบว่าเหมือนผมว่าแบบเติมเกมรุกเพลินไปหน่อยก็แบบเหมือนติดประมาทนิดนึง
พี่โชคติงไหมครับ
ก็พี่โชคตอนพักครึ่งพี่โชคก็บอกว่าเติมเป็นจังหวะอะไรเงี้ยเพราะแบบ แกก็รู้ว่าแบบเราอยากได้ประตูแบบเพิ่มอะไรเงี้ยแต่แบบแกก็แบบว่าถ้าเรานำแล้วอะไรเงี้ยไม่เสียดีกว่า
เกมต่อไปต้องปรับปรุงไหม
ครับก็เกมต่อไปผมก็จะเล่นให้มีสมาธิมากกว่านี้
อาหารไม่ค่อยถูกปาก
ครับก็อาหารตอนเช้ากับตอนวันก็มันก็แบบกินยากหน่อยเพราะว่าคนที่นี่เขาก็แบบกิน รสแบบรสรสจืดแต่บ้านเราก็แบบกินแบบรสอร่อยรสจัดนิดนึงแต่แบบก็ยังโชคดีครับที่แบบว่าท่านผู้จัดการทีมแบบว่า มื้อเย็นทุกมื้ออะไรเงี้ยก็แบบเหมือนกับว่าจ่ายให้พวกเราทุกมื้อก็ทำให้เราพวกเรากินอิ่มนอนหลับสบาย
โอเค